นี่แหละไอ้คนที่มีแฟนกับคนไม่มีแฟนมันไม่ได้คุยอ่ะ ใดๆแล้วโจบอกผมยังไม่ได้คุยเลยครับผมยังไม่ได้จีบเลยเออ ไอ้ไอ้พวกพี่ๆไอ้เพื่อนฝั่งที่มีแฟนเนี่ยก็เล่นกันใหญ่เลยไงไอ้ฝั่งที่ไม่มีแฟนเขาก็ไม่ได้เล่นไงไม่กล้าเล่นไม่ จีบสาวไม่เป็นถึงไม่มีแฟนเนี่ยโจเนี่ยหนูไม่ทันนะลูก โจออฟมาร์คหนูไม่ทันเขาเอ้ยไม่ใช่โจออฟโอม หนูไม่ทันเขาอะลูก โอ้ยหนูต้องดูประสบการณ์พวกพี่ๆเขาไว้เพื่อนๆเขาไว้ลูก จีบสาวอะ <laughs> เอ็นดู ใดๆแล้วเรื่องเล่าออฟทุกคนเขาจะเป็นสายฮาอยู่แล้วออฟเตดอะออฟเตดเขาเก่งมากแล้วแบบว่าเอาอยู่ทุกคอนออฟเตด น้องเก่งมากแล้วน้องเวลาขึ้นคอนเสิร์ตน้องสุดทุกเวที ยิ่งถ้ามารวมตัวกันเมื่อไหร่แต่ว่าถ้าออฟเตดไปกับนุกปายนะ ออฟเตด คือแบบสงสารเลยทุกคน มันเหมือนเป็นอากาศมันเหมือนแบบพี่ไม่สนใจน้องเลยคุยกันอยู่สองคนเล่นกันอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ยจะสไตล์นั้นน่ะ แต่ใดๆแล้วมันน่ารักมากเมื่อคืนนี้น่ารักมากทุกคนเก่งมากดูสองแสบเนี่ยเขาจะยืนอยู่ด้วยกันตลอดทุกคน เอ็นดูอ่ะ มันมีแม่เหล็กแน่เลยไปไปโอดิโอมีแม่เหล็กแน่เลยมันความเคยชินหรือยังไงไม่รู้ อืม ไม่รู้สิ เนาะ โอ้ตามนั้นโอ้ย
เอา
อะไรนะ
เอาทีเอาที
บ่ได้เว้าน้ำหมูเลย
ปักโจบา
จบละ
เอาทีเอาที เอาทีเอาทีเอาทีเอาเนี่ยเพื่อที่ให้บักโจจีบไอพี่เบสพี่เบสพี่เบสพี่มานี่หน่อย โจมึงจีบไอเบสมึงจีบไอเบสมึงจีบไอเบสเลย
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคนใหม่มา
จีบไอเบส
อันอันนี้ไม่ใช่คอรัดนะ
อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรฮะ
คอลึก
อ่ะโจโจมาจีบคนนี้
ผู้หญิ
เอ้า
ง
เดี๋ยวพี่โจสัมภาษณ์พี่เบสพี่เบสพูดภาษาอังกฤษได้
อันนี้
ได้หรือเปล่า
แกไม่เข้าใจที่มึงพูดเดี๋ยว
อ่า
and was what and and no no time as what see what is you what is what is speak speak okay oh oh no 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 I I you you speak speak out twenty twenty
เริ่มเละและเละและมั่วมากพี่ เอาพี่โจจะถามว่าทำงานนานยังกับ
อะไร
On The Last และซอยตัน และให้พี่เบสตอบเป็นภาษาอังกฤษไปเลยฮะ
I with me and sit down with สังสังกะสี สิวิลูโฮมโฮมเวสเชนแท็ก
Okay. See you tomorrow.
See you tomorrow. Yeah, yeah. <laughs> โอเค
เอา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 สิซะ
โอเค
มึงบอกทำนี่แหละ ไปลงไปซะ ทำนี่ทำนี่แหละไปเออลง
เอาเอาลากลากลากออฟเตดมาอีกแล้ว
เอาเอา
หนึ่งสองสามโบ
โอเค
เบ
ไปแล้ว มันมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าหนึ่ง
เรื่องเราอะไรฮะ
เอาเอาจริงหรือเปล่า เอาร้องเพลงหรือฟังเรื่องเล่าครับ เขาอยากฟังเรื่องเล่าเขาอยากฟังเรื่องเล่า
เล่าไปเลยน้องไม่ต้องมาถามกูเมาแล้ว
มันเป็นเรื่องเล่าที่ฟังมาจากเน็ต
ครับ เรื่องจริงๆไหมหรือว่าไม่ใช่จริง
มันเป็น ไม่จริงไม่จริง
อ๋อฟังมาจากเน็ตเป็นมุกตลกหรือ
เป็นปก ตลก
น่ากลัว
ตลกเลย
ตลกเลย
ตลกบวกสิบแปดบวก
เว้ยคนหยาบคน
อ่ามันมีชายคนหนึ่ง
อ่ะชายคนหนึ่ง
เดินไปในทะเลทรายกับอูฐตัวหนึ่งเขามีน้ำอยู่ครึ่งขวดครับ
อ่า
เขารู้สึกว่าเขากำลังจะตายแล้วอยู่ในทะเลทรายกับน้ำครึ่งขวดกับอูฐตัวหนึ่ง
ครับผม
เขาก็เลยกระดกน้ำกินหมด
ไม่เขาเลยขอพรพระเจ้า
โอ้
เขาขอผู้หญิงหล่นลงมาให้เขาเสียความบริสุทธิ์สักครั้งก่อนตาย ผู้ชายคนนั้นยัง บริสุทธิ์อยู่แต่อยากจะเสียความบริสุทธิ์ให้ผู้หญิงสักคนหนึ่งก่อนตาย
ครับครับ ครับผม
อ้อนวอนพระเจ้าพระเจ้าก็ไม่ได้ให้ผู้หญิงลงมาเลย
อ่า
จนเขาเริ่มถอดใจ เขาเหลือบเห็นอูฐที่เป็นตัวเมีย
เออ
เขาแล้วอ่ะยังไงก็ต้องเสียบริสุทธิ์ก่อนตายแล้ววะ
อ่า
เขาก็วิ่งไล่จับอูฐทั่วทะเลทรายเลยฮะ
ไว้ไล่จับแสดงว่าหิวน้ำแล้วต้องหิวข้าว
เออทีนี้อะไร ไม่เกี่ยวกัน ตั้งใจฟังไหม พระเจ้าเห็นไอ้ผู้ชายคนนั้นวิ่งวนกับอูฐในทะเลทรายส่งผู้หญิงลงมาฮะ
ส่งผู้หญิงลงมา
ผู้หญิงที่สวยรูปร่างดีผิวขาว
โอ้ย
ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยปากถามชายคนนั้นว่า
ครับ
ข้าขอกินน้ำครึ่งขวดของท่านหน่อย ถ้าข้าได้กินน้ำของท่านแล้ว ท่านจะทำอะไรฉันก็ได้
อ่า
ท่านจะให้ฉันคนนี้ทำอะไรก็ได้
อ่า
ชายคนนั้นได้ยินแบบนี้ก็เลยให้น้ำไปกิน
ให้น้ำที่คือ
อ่า
ให้น้ำอ่าผู้หญิงคนนั้นกินเสร็จปุ๊บ
ขวด
กินเสร็จปุ๊บ
ท่านผู้ชายผู้ใจดี
อ่า
ข้าได้กินน้ำของท่านแล้ว ท่านจะทำอะไรข้าก็ได้
อ่า
หรือท่านจะให้ข้าทำอะไรก็ได้บอกมาเลยอ้าวเข้าทางไอ้ผู้ชายคนนั้นแล้วฮะ
ครับ
โอ้ยนี่เข้าทางเลยเข้า
อ่าเข้าทางแล้ว
มันก็เลยตอบไปว่าให้ทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ทางผู้ชาย อ่า
งั้นช่วยข้าจับอูฐหน่อยสิ
เอา
เราไปร้องเพลงกันดีกว่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายในเรื่องนี่ออฟเตดฟัสใช่ไหมครับ
ครับฮะ
เอา
ไม่ใช่ มันเป็น
คือจบหรือยังเนี่ย
จบแล้ว get get หรือเปล่า
โอ้เสียดายเสียดายเวลาที่ผมตั้งใจฟังมากเลยกิมมิงมันอยู่ตรงไหนครับ
ผู้ชาย
กิมมิกก็คือไอ้ผู้ชายคนนั้นมันแน่วแน่ในความฝันที่จะ อูฐ
อ่า
เออมันผิด มันเลือกเอาอูฐเป็นเมียแทนที่จะโอ้ยพี่ เอียงก่อนน้อง
ไอ้โอมบอกให้มาถามครับ
ทำเอาเลยน้อง
อีกสองเพลงนี่เป็นจะได้เล่นบ่ครับ
เอาเหรียญตอนนี้นะครับเอา
คือชายคนนั้นน่ะ
โอ้ยตอนนี้จบไปดิ โอ้ย
ชายคนนั้นมันไม่เอาผู้หญิงไง
แต่
อ่า
มันไปไปเอาอูฐแทน
ไปเอาอูฐโอ้ยบักโง่
มันโง่มันโง่มันโง่
บักโง่เอ้ย
โอเคจบนิทานเรื่องอูฐแล้วครับ
ใช่
เราทุกคนก็ตื่นได้แล้วเราก็ตบมือเสียงดังๆครับ
โอ้ย